ข่าวด่วนมาอีกแล้วครับ ก็คือวันนี้วันเดียวนะครับ เกิดขึ้นมาถึง หกสิบห้า คนเลยครับ ผู้ติดเชื้อในสปปลาวครับ สบายดี สวัสดีครับ เมื่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เกิดขึ้นมาที่ ห้า คนนะฮะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อถึง ยี่สิบแปด คน ยี่สิบหก คนนั้นเกี่ยวข้องกับหมายเลขที่ ห้าสิบเก้า นะฮะ แล้วครับ ก็คือวันนี้วันเดียวนะครับ เกิดขึ้นมาถึง หกสิบห้า คนเลยครับ
วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนาะ ซึ่งว่าเราพบกรณีผู้ติดเชื้อใหม่ หกสิบห้า กรณี ในหันอยู่จำปาสัก สอง กรณี อยู่บ่อแก้ว สอง กรณี อยู่แขวงเวียงจันทน์ หนึ่ง กรณี แล้วก็อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เฮา หกสิบ กรณี เนาะ ซึ่งว่าเป็น มื้อที่เฮากวดพบ การติดเชื้อหลายที่สุดเนาะ ในกลุ่มดังกล่าวนี่สิเห็นว่ามีผู้ติดเชื้อหลายนะเนาะ เพราะว่าการเดินทางของของผู้เกี่ยวที่ติดเชื้อส่วนใหญ่นี่ส่วนใหญ่นี่มันอยู่ในกลุ่มเดียวของ กรณีที่ห้าสิบเก้าหั่นเนาะ ซึ่งว่าถ้าพวกเฮาก็บ่สามารถสิไปอ่านเบิดนี้ แต่ว่าพวกเฮาเห็นว่าสถานที่ที่เขาเจ้าไปนอกจากที่เฮารายงานผ่านมานี่จะเห็นว่าผู้เกี่ยวเดินทางไปแม่นไปวังเวียง เนาะ วันที่ สิบหก สิบแปด ไปวังเวียง เราไปอ่า พักอยู่โรงแรมทวีสุขนั่นแหละทวีสุขใหม่ แล้วก็ได้ไปกินเฟออยู่หาดเฟอวังเวียงบ่จื่อชื่อเนาะวันที่ สิบแปด เมษายนหั่น แล้วก็ไปหาดอาหาร แปดแปดแปด ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน แล้วก็ได้ไปทำล่ม เนาะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในกลุ่ม หกสิบห้า คนนี่ก็แม่น อ่าได้ไปหลวงพระบาง ในวันที่ สิบสี่ หา สิบหก เนาะ ฉะนั้นแล้วก็ไปหลายบอนนั่นแหละอยู่หลวงพระบางเนาะก็สิไปหาดฟูนมูลแน่คาราโอเกะดาวฟ้า วิลล่ามหาโศกหาดนวด บางหาดในตัวเมืองบ่จื่อชื่อเนาะ แล้วก็บ้านพักวงวิจิตรเนาะ อันนี้ก็จะเห็นว่า ผู้ติดเชื้อนี่ก็ได้เดินทางไปต่างแขวงนำเนาะ ซึ่งว่าเฮาเห็นว่าวังเวียงหลวงพระบาง และนอกจากนั้นผู้ติดเชื้ออยู่จำปาสักแต่เก่าเนี่ยแม่นแม่น ผู้ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศ แต่อยู่จำปาสักครั้งนี้แม่น แม่นกลุ่มที่เดินทางมาเวียงจันทน์ แล้วกลับเมื่อได้ไปไปพบกวดพบว่าติดเชื้อซึ่งว่าผู้เกี่ยวได้เดินทางมาเวียงจันทน์วันที่เก้าเดือนสี่ จากปากเซเวียงจันทน์แล้วก็พักอยู่โรงแรมน้องดวง เออโรงแรมดวงจันทร์เนาะแล้วก็ไปหาดคาราโอเกะไดมอนด์วันที่สิบ สิบเอ็ดเดือนสี่หัน เนาะแล้วก็วันที่สิบสองเดือนสี่ก็กลับจากเวียงจันทน์เนาะซึ่งว่าผู้เกี่ยวก็มีประวัติเดินทางมาเวียงจันทน์แล้วก็ มีมีอาการแล้วก็เมื่อกวดในวันที่ ยี่สิบสองเนาะก็กวดว่าพบเชื้อในหันก็มีผู้หนึ่งอีกที่ว่าสัมผัสกับสิก็กวดพบเชื้อเนาะอยู่จำปาสัก สำหรับบ่อแก้วก็เช่นเดียวกันเนาะบ่อแก้วหมายความว่าเป็น ผู้ใกล้ชิดของผู้ที่ติดเชื้อคนที่เก้าสิบหันซึ่งว่าเรารายงานไปเมื่อก่อนหันเนาะก็ถือว่ามีอาการแสดงแล้วก็มากวดก็ถือว่าพบเชื้อตื่มสองคนเนาะและแขวงเวียงจันทน์ก็แม่นผู้ที่มีประวัติสัมผัสกับกรณีที่ห้าสิบเก้านี้ เนาะก็ไป กวดอยู่โรงหมอแขวง เวียงจันทน์เนาะก็พบว่าติดเชื้อเนาะซึ่งว่าข้อมูลการเคลื่อนไหวต่างๆหั่นเนาะมันก็มีส่วนใหญ่ก็แม่นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปแขวงที่ข้าพเจ้าบอกมานี้ แล้วสำหรับ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์สถานที่ใหม่ที่เขาเจ้าไปเนี่ยก็สิเห็นว่าตลาดเช้ามีผู้ติดเชื้อไป ตอน เก้าโมงเช้าหาสี่โมงแลง เนาะของวันที่ สิบ ของวันที่สิบหกเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีไปศูนย์การค้าลาวไอเทคในวันที่สิบแปดเมษายนฮะ แล้วก็ไปตลาดสะพานทอง สี่ ห้า โมงของวันที่สิบเจ็ดเมษายน แล้วก็ร้านกาแฟ อเมซอนสาขารัตนะตอนบ่ายของวันที่ยี่สิบเก้าเมษายน แล้วก็ร้านคอมพิวเตอร์ แอล ที บ้านนาไส้นี่ ที่สิบเก้าเมษายน
แล้วก็ที่ไทยเองเนี่ยก็เยอะมากๆเหมือนกันที่ไทยเองเนี่ยก็ติดเชื้ออยู่ถึงต้อง สองพันกับเจ็ดสิบ คนนะแล้วก็วันนี้มีผู้เสียชีวิตถึง สี่ คนด้วยกันนะครับ และส่วนของสปป.ลาวเนี่ยมีผู้ติดเชื้อถึงต้อง หกสิบห้า คนด้วยกันแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยของวันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับเคสที่ ห้าสิบเก้า นะครับที่ลักลอบและหนีเข้าไปแล้วก็ท่องเที่ยวอยู่ในสปป.ลาวนะฮะแล้วเมื่อวานเนี่ยเราก็เห็นถึงข่าวนะฮะแอดมินอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยได้เข้าไปฉีดวัคซีนที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับมีด้วยกันหลายจุดเหมือนกันนะฮะเขาก็คือตอนนี้เปิดให้กับประชาชนทั่วไปได้เข้าไปฉีดแล้วครับกลุ่มเสี่ยงของสปป.ลาวเนี่ยได้ถูกฉีดกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเป็นประชาชนทั่วไปเพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะฉีดแก่ที่หนึ่งคนแก่คนผู้สูงอายุฉีดอีกที่หนึ่งนะฮะอย่างเช่นที่เข้าไปฉีดวัคซีนนะครับก็คือมีที่โรงพยาบาลมโหสถนะครับสำหรับผู้ที่เสี่ยงที่เป็นแม่ค้าพนักงานบริการต่างๆนะครับแล้วก็แห่งที่สองก็คือโรงพยาบาลเศรษฐาธิราชนะครับสำหรับผู้สูงอายุครับแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะฮะ แล้วก็แห่งที่สามก็คือโรงพยาบาลมิตรภาพครับ ก็สำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็กลุ่มเสี่ยงที่ยังเหลืออยู่นะฮะที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับแล้วก็แห่งที่สี่ก็คือโรงพยาบาลกองทัพลาวนะครับหนึ่งศูนย์สามก็จะเป็นสำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็กลุ่ม วี ไอ พี กลุ่ม วี ไอ พี ในที่นี้หมายถึงผู้ที่เป็นบริษัททั่วไปที่มีแรงซื้อนะฮะที่มีแรงซื้อวัคซีนให้กับพนักงานของตัวเองแล้วก็ทำการฉีดณที่ที่นั้นนะฮะส่วนแหล่งที่ห้านี่คือโรงพยาบาลตำรวจห้าเมษาครับก็สำหรับประชาชนทั่วไปเหมือนกันนะฮะแล้วก็แหล่งที่หกคือโรงพยาบาลที่อยู่ในเมืองเวียงจันทน์ทั้งเก้าเมืองนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็ในแขวงอื่นๆเนี่ยผมก็เห็นทุกคนเนี่ยก็เรียงคิวเข้าไปฉีดกันค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับบุคคลทั่วไป แล้วผมก็เห็นวิธีการของสปปลาวเนี่ยก็คือตอนนี้ก็คือทั้งฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดขณะเดียวกันก็ป้องกันให้ได้มากที่สุดนะฮะการป้องกันในที่นี้หมายความว่าตอนนี้ เริ่มจะล็อกดาวน์ไปหลายๆแขวงแล้วนะครับหลายๆแขวงคือจากเมื่อวันก่อนเนี่ยที่นครหลวงเวียงจันทร์ได้เกิดการล็อกดาวน์ปิดทางเข้าออกปิดอะไรบางอย่างให้ทุกคนอยู่บ้านนะฮะแต่ตอนนี้เริ่มที่จะไปที่เชียงขวางก็เริ่มปิดแล้วครับเชียงขวางเนี่ยปิดมาตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ห้าพฤษภาเหมือนกันห้ามคนเข้าออกโรงเรียนก็ปิดแล้วครับแล้วก็มีแฟนคลับผมคนหนึ่งนะฮะก็ออกมาบอกว่าอ้ายโรงเรียนตอนนี้ปิดแล้วนะคือชื่อโรงเรียนโรงเรียนสลาดห่วงนะฮะเมืองแปกแขวงเชียงขวางฮะผู้อำนวยการที่เมือง ลาดห่วงเนี่ยเมืองแปกเนี่ยก็ได้ออกมาสั่งปิดโรงเรียนนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเดือนสี่นะครับจนกระทั่งถึงวันที่สิบเดือนหน้านะฮะสิบพฤษภาเนี่ยก็ทำการปิดเรียนกันนะฮะแล้วผมก็เห็นตามมาตรการของเชียงขวางเนี่ยปิดอะไรหลายอย่างนะครับในแต่ละเมืองอยู่ในแต่ละที่เนี่ยลองหาดูข้อมูลกันนะครับแล้วก็มาเจออีกแขวงหนึ่งแขวงบ่อแก้วนะฮะก็คือว่าก็ปิดทางเข้าออกเหมือนกันนะฮะที่แขวงบ่อแก้วเพราะว่ามีคนจากนครหลวงเวียงจันทร์ก็ได้เดินทางไปที่แขวงบ่อแก้วนะฮะตอนนี้ก็ปิดทั้งตั้งแต่ทางเข้าออกปิดทางสนามบินปิดทางรถทางเรือนะฮะก็ ตอนนี้ก็ไปหลายแขวงเหมือนกันแล้วก็วันนี้ผมก็เห็นข่าวถึงหกสิบห้าคนด้วยกันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆทีเดียวทางหน่วยงานเฉพาะกิจของสปปลาวเนี่ยก็ออกมาประกาศเหมือนกันนะครับว่าสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าออกเนี่ยอยากจะเดินทางเข้าออกขอให้เข้าออกแบบถูกกฎหมายครับแล้วมีช่องทางอยู่ครับ
สำหรับการปิดนครหลวงเวียงจันทน์ในระยะ สิบสี่ วันนี้นะ เนาะถ้าบรรดาท่านมีความจำเป็นที่อยากออกจำเป็นที่อยากเข้า เนาะก็มีช่องทางที่เฮ็ดหนังสือเสนอมาถึงคณะเฉพาะกิจขั้นนครหลวงหรือว่ากองเลขาคณะเฉพาะกิจขั้นศูนย์กลางเพื่อพิจารณาตามเหตุผลและความจำเป็นข้าพเจ้าได้รับโทรศัพท์หลายสายที่ว่าบรรดาท่านที่มีความจำเป็นจังซั่นขอแจ้งตึมเนาะปิด การสัญจรไปมาแต่ว่ามีความจำเป็นอะไรด้วยเหตุและผลก็คณะเฉพาะกิจเพิ่งก็แก้ไขอนุมัติให้ได้ขอให้เข้าใจคือในนั้น อันเฉพาะที่สุดเลยแม่นว่า ผู้ที่มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนมิตรที่ยังอยู่ต่างประเทศ สิแม่นประเทศใดก็ตามโดยเฉพาะมันประเทศที่มีชายแดนติดจอดกับพวกเฮานี้โดยเฉพาะมันประเทศไทยที่กำลังมีการระบาดสูงเด้มื้อวานนี้เพิ่น สองพัน กว่าคนติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตก็หลายเนาะอันนี้นี่ขอให้ ประสานงานกันเรื่องพี่น้องกับสถานกงสุลสถานทูตที่มีอยู่ในประเทศนั้นๆเนาะขออนุญาตเข้ามาประเทศพวกเฮาตามด่านทางการที่ได้กำหนดไว้ หลีกเว้นแท้ๆบ่ให้ลักลอบเข้าเมือง เมื่อวานนี้ผ่านมานี้ตามการรายงานก็ยังมีสิบเก้าคนนะ ที่ลักเข้ามาอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ เนาะและก็ขอบใจทางครอบครัวญาติพี่น้องที่ได้นำเอาพวกเกี่ยวนี้ไปเข้าศูนย์จำกัดบริเวณอยู่หลักเสาเจ็ดและเก็บตัวอย่างไป เนาะก็ยังดีกว่าที่ว่าบ่แจ้งแล้วก็ไปเคลื่อนไหวอยู่ในสังคมตามปกติ แต่สำคัญเป็นขออย่าสู่ลักลอบเข้ามา เนาะปิดอยู่ด่านชายแดนแต่มันมีกลไกที่จะอนุญาตให้เข้ามาได้มีความจำเป็นโดยเฉพาะแรงงานเฮาที่บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำแล้วเนาะบ่มีอัตราอยู่อัตรากินอยู่พุ่นแล้วจำเป็นจะต้องกลับถิ่นฐานบ้านเมืองพรรคและรัฐบาลก็เอาใจใส่และเป็นห่วงเป็นใยก็มีกลไกที่จะสามารถเข้ามาได้เนาะตาม กลไกทางการเนาะเสนอทางกงศูนย์ทางสถานทูตประสานงานมากรมกงสุลของกระทรวงการต่างประเทศและพวกเราก็อนุมัติพวกเราก็แก้ไขเข้ามาตามช่องทางที่ทางการอนุมัตินั้น
มีหลายคนถามว่าทำยังไงดีอยากจะเข้าออก อย่างเมื่อกี้ที่ทางหน่วยงานเฉพาะกิจได้ประกาศออกมาแล้วนะฮะ ก็เป็นช่องทางขอให้ไปติดต่อหน่วยงานราชการครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ที่ลาวนะครับ ติดต่อสถานทูตประจำที่นั้นๆ หรือว่าใครอยู่แถวแถวหน้าด่าน ใครอยู่แถวแถวหน่วยงานราชการของไทยก็ดี หรือลาวก็ดีเนี่ย เข้าไปติดต่อเลยครับว่าคุณอยากจะกลับบ้าน เพราะฉะนั้นจะทำยังไงดีให้ฉันกลับบ้าน เดี๋ยวเขาจะติดต่อให้กับทางอีกฝั่งหนึ่งครับ ของหน่วยงานราชการเหมือนกัน เพราะตอนนี้มันเป็น สถานการณ์ที่เปราะบางมากๆเลยครับ เพราะทุกคนอยากจะให้กลับอย่างถูกต้องนะฮะ จะเป็นใครก็แล้วแต่ จะเป็นคนคนเดียวก็แล้วแต่นะครับ ที่จะเดินเข้าเดินออกไปในทาง ธรรมชาติ นั่งเรือลำน้อยไปเนี่ย เราไม่รู้เลยครับว่าเราเป็นหรือเปล่า และก็ขอให้คิดไว้ก่อนครับว่าคุณติดโรคแล้ว เพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาเชื้อโรคเนี้ยกลับเข้าไปที่สปปลาวนะฮะ แล้วหรือว่าจะกลับเข้ามาที่เมืองไทยก็ดีนะฮะ ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งครับ ก็คือข่าวที่ออกมาแชร์กันทั่วไปกันหมดนะฮะ จะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความวุ่นวายนะฮะ อย่างเมื่อวานเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยผมก็จะได้ข่าวว่าอ้ายสามสิบคนแล้ว สามสิบคนแล้ว ครึ่งวันมาเนี่ยบอก สามสิบ คนแล้วเลยนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยพอสักช่วงบ่ายเนี่ยทางการของลาวเนี่ยก็มาประกาศว่า หก คนนะฮะพอมาวันนี้เราก็ได้ข่าวเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่พอช่วงบ่ายสองเนี่ยทางการลาวก็ออกมาว่าตอนนี้มีด้วยกันถึง หกสิบห้า คนด้วยกัน
ห้ามส่งต่อข้อมูลที่เป็นด้านลบ สร้างความเสื่อมเสีย รังเกียจเครียดชังให้แก่ผู้ติดเชื้อหัน อันนี้ก็สำคัญ ติดเชื้อแล้ว สังคมยังวิพากษ์วิจารณ์ตื้มเติมความบ่ดีบ่งามให้อันนี้เป็นอันหนึ่งที่สำคัญพวกเราจะต้องได้หลีกเว้น เนาะบ่ให้มี อีกอันหนึ่งเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารนี่มันจะเป็นการสร้างความเข้าใจผิด เนาะสร้างความแตกตื่นส่งผลกระทบด้านลบต่อสังคม น้อยเพราะว่าผู้นี้เสียชีวิตแล้วย้อนโควิดน้อยพอติดแล้วอยู่บ้านนั้นบ้านนี้เห็นบ่อันนี้มันเป็นผลกระทบด้านลบต่อสังคมสร้างความแตกตื่นสร้างความสับสนคณะเฉพาะกิจของพวกเราสายด่วนนี่ก็รับสายนี้เป็นประจำเลยนะสอบถามก็บ่ติพวกเพิ่นย้อนความบ่กระจ่างแจ้งย้อนอยากเข้าใจนะแต่ว่าย้อนข่าวลือข่าวที่บ่มีความจริงหันอันนั้นมันเฮ็ดให้มีความสับสนแต่ฉันขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารเป็นทางการที่คณะเฉพาะกิจจะแถลงการแต่ละมื้อบัดนี้เริ่มสองโมงพวกเราจะเริ่มออกแถลงการประจำวันแต่นี้ต่อไปจนกว่าสภาพนี้จะเคลี่ยคลายลง
เพราะฉะนั้นทางการลาวเนี่ยเขาก็จะออกมาเหมือนกันว่าเขาจะมาประกาศทุกตอนบ่ายสองของทุกวันครับ ส่วนคุณหมอทวีสินเนี่ยของไทยเนี่ยก็จะมาประกาศทุก สิบเอ็ดโมงครึ่งของทุกวันเหมือนกันนะฮะ ซึ่งของไทยออกมาเนี่ย สองพัน กว่าคนผมก็แบบ สองพัน แล้วเราไม่อยากให้ถึง สองพัน เลยอะมัน สองพัน อะแล้วมีความรู้สึกแบบหยุดแค่นี้ได้ไหมใช่ไหมฮะ ไอเชื้อโควิดกลายพันธุ์อันเนี้ยมันค่อนข้างไปเร็วแล้วมีแนวโน้มว่ามันจะทำให้ผู้ป่วยนี่มีอาการสูงขึ้นด้วย เพราะดูจากผลกระทบของมันแล้วเนี่ยวันนี้มีผู้เสียชีวิตถึง สี่ คนด้วยกัน และผู้เสียชีวิตเนี่ยใช้เวลาน้อยด้วยครับในการเสียชีวิตบางคนเนี่ยแปดวัน บางคน ห้า วัน บางคน สิบ วัน ถัวเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยคนที่ติดเชื้อรู้ว่าติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด วันเองอะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็คงต้องระวังกันนะฮะในส่วนของเมืองไทยการระวังก็คือการใส่หน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง การล้างมือให้สะอาด แต่สิ่งอีกอันนึงที่ต้องเพิ่มมานะตอนนี้ก็คืออยู่บ้านครับ ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือให้สะอาด เว้นระยะห่างมันอาจจะไม่พอแล้วครับณตอนนี้ ตอนนี้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเยอะๆเนี่ยทุกคนต้องอยู่บ้านครับ ไม่สุงสิงกับใคร หยุดอยู่ตรงนั้นประมาณ สิบสี่ วันช่วยๆกันครับ แล้วเราเนี่ยจะทำให้เชื้อโรคนั้นน่ะมันหยุดอยู่ตรงนั้น ใครเป็นรักษา ใครเป็นรักษา ใครไม่เป็นก็ไม่ต้องไปติด แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเราเดินทาง เราเจอกัน เราติดต่อกัน เชื้อมันจะสู่คนกับอีกคนหนึ่ง
ก็ขอให้เริ่มปฏิบัติตนเองอย่างเคร่งครัดโลดในการจำกัดตัวเองอยู่เฮือนอยู่ศาลของตนเองใส่เครื่องป้องกันเพื่อบ่ให้แพร่เชื้อในใส่คนในครอบครัวของตัวเองจำกัดบ่ออกเงินบ่ออกสารบ่ให้ไปหาหมู่หาคู่ไว้ก่อนก่อนท่านที่จะมากวดเก็บตัวอย่างหาเชื้อนี้นะบรรดาท่านที่มาเก็บตัวอย่างแล้วบ่พบเชื้อแต่ก็อย่าฟ้าวมั่นใจว่าออกไปเคลื่อนไหวอยู่ในสังคมได้ปกติขอให้จำกัดตัวเองอยู่เฮือนปฏิบัติมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อการติดเชื้อครบสิบสี่วันก่อน ถ้าว่ามีอาการระยะนี้ก็กลับคืนมาหาแพทย์หมอของเราตึม อันนี้เป็นอันสำคัญที่อยากแนะนำให้บรรดาท่าน ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มคนที่ติดเชื้อนี้แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลก็แม่นเพื่อกันบ่ให้เชื้อแพร่ออกไป กันบ่ให้ท่านไปรับเชื้อ เวลาไปสักยากันบ่ให้ท่านไปรับเชื้อ เวลาไปเก็บตัวอย่างมากวด อันนี้เป็นนั้นสำคัญที่พวกเราจะต้องได้เข้าใจเป็นเอกภาพกันและพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันจัดตั้งปฏิบัติ อันนี้ขอให้บรรดาพ่อแม่ประชาชนจงมีความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะเฉพาะกิจ เชื่อมั่นในการชี้นำนำพาของ พรรคของรัฐบาลต่อสภาพการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า ในสภาพปัจจุบันนี้ ดังนั้นพวกเราต้องได้ร่วมแรงร่วมใจกันสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อตามมาตรการที่ได้นำมานั้น เพื่อผ่านวิกฤตพยาธิโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน การแถลงข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนได้สิ้นสุดลง ขอขอบใจ